ขึ้นนั่ง ขึ้นนั่งลงแล้ว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะครับผมและสำหรับวันนี้ก็คือการกลับมาของเรื่องเบนเทนที่เราไม่ได้ทำนับปีเลยทีเดียวเชียวนะครับผมและสำหรับประวัติตัวการ์ตูนวันนี้นะฮะเขามีชื่อว่า Hex นั่นเองนะครับผมเรื่องราวของเขาจะเป็นมายังไงนะฮะก็เดี๋ยวใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยและถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป Hex เป็นจอมเวทวายร้ายในเบนเทนซึ่งเป็นการ์ตูนในตำนานที่อยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน แต่รู้หรือไม่ว่า Hex นั้นมีที่มาอย่างไร และนิสัยที่แท้จริงของจอมเวทผู้น่าเกรงขามคนนี้เป็นอย่างไร Hex นั้นเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เกิดในมิติแห่งเวทมนต์หรือ Ranger Domain ซึ่งเป็นที่อยู่ของ Alpha Rune เครื่องรางที่เป็นแหล่งรวมพลังเวททั้งหมด รวมทั้งชื่อที่แท้จริงของเวทมนต์ที่ไม่มีใครรู้อีกด้วย Hex นั้นมีญาติอยู่เพียงไม่กี่คน ได้แก่ Spellbinder ผู้เป็นน้องชาย และโฮปลูกสาวของ Spellbinder หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Charmcaster ผู้เป็นหลานและผู้ช่วยของ Hex นั่นเอง โดยเหตุผลที่ในการ์ตูนเรามักจะเห็นเพียง Hex และ Charmcaster นั้น แต่แทบไม่เห็น Spellbinder ผู้เป็นพ่อเลย นั่นก็เป็นเพราะว่า Spellbinder ได้เสียชีวิตไปแล้วจากการที่ต่อสู้กับ Advitiya ผู้แย่งชิง Alpha Rune และยึดอำนาจในการปกครอง Legend Domain เพื่อให้ Hex และ Charmcaster ได้หนีเข้ามาในมิติของมนุษย์ Hex เคลมตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ และเคยต้องการยึดครองโลกด้วยพลังเวทอันมหาศาลของเขา ครั้งหนึ่ง Hex เคยเป็นผู้ครอบครองเอกศิลาแห่งเบเซล ซึ่งเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่ประกอบไปด้วยพลังต่างๆ ที่จะเสริมให้ตัวเขานั้นแข็งแกร่งขึ้น นิสัยของ Hex นั้นอาจจะดูเหมือนคนโหดเหี้ยมจากการปฏิบัติของเขาต่อชามแคสเตอร์ในช่วงวัยรุ่น โดยการบังคับให้เธอเคารพและทำตามคำสั่งของเขาเสมอแต่เฮกซ์ก็มีด้านอ่อนโยนอยู่ด้วย ซึ่งเขาเนี่ยรักหลานสาวของเขามาก และยังเคารพต่อน้องชายที่เสียสละเพื่อให้เขาและชามแคสเตอร์ได้มีชีวิตอยู่อีกด้วย และเมื่อเฮกซ์เชื่อว่าเขาได้สูญเสียหลานสาวไปแล้ว จึงเปลี่ยนความคิดที่บ้าอำนาจของตัวเองมาเป็นศาสตราจารย์ที่ Freakin University และนอกจากนี้ยังกลายเป็นอาจารย์คนโปรดของคู่ปรับเก่าอย่างเกวนเทนิสัน แต่ภายในใจลึกๆของเฮกซ์เขาก็ยังต้องการจะกลับมาเป็นครอบครัวที่แท้จริงกับหลานสาวของเขาอีกครั้ง Hex ปรากฏตัวครั้งแรกใน Ben 10 Original Series ซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 10 ชื่อตอนว่า Lucky Girl โดย Hex พยายามที่จะขโมยคัมภีร์โบราณที่มีชื่อว่าหนังสืออาคมคาถา เพื่อนำไปใช้ร่วมกับเอกศิลาแห่งเบเซล แต่ก็ถูกพวกเบนขัดขวางเอาไว้ และเสียหินนำโชคซึ่งเป็นหนึ่งในเอกศิลาแห่งเบเซลให้เกวนไป เฮกซ์จึงกลับมาจับตัวเกวนเพื่อที่จะเอาคัมภีร์และหินนำโชคไป แต่ก็พ่ายแพ้ให้กับเบนอีกครั้ง เกวนจึงทำลายเอกศิลาแห่งเบเซลทั้งหมด และเฮกซ์ก็ถูกคุมตัวเอาไว้ ต่อมาในซีซั่นที่ 2 EP ที่ 22 ชื่อตอนว่า Tough Luck Charmcaster หลานสาวของ Hex ได้มาช่วยเขาออกจากที่คุมขัง และร่วมมือกันไปชิงเอกศิลาแห่งเบเซล แต่ Hex ก็แพ้ให้กับเบนอีกแล้ว และถึง Hex จะพ่ายแพ้ให้กับเบน แต่ชามแคสเตอร์ก็ใช้กลอุบายแย่งเอกศิลาแห่งเบเซลมาได้ และหักหลังลุงของตัวเองเพื่อนำเครื่องรางมาใช้เอง แต่สุดท้ายในตอนจบทั้งลุงทั้งหลานก็แพ้ให้กับเบนและถูกดูดพลังเวทไปจากพิธีกรรม และในซีซั่นที่ 4 ตอนที่ 42 ชื่อตอนว่า Don't Drink the Water Hex ได้ปรากฏตัวอีกครั้ง และกำลังตามหาน้ำพุอมฤตเพื่อให้ตัวเองเป็นอมตะ แต่เบนและปู่แม็กซ์ที่โดนน้ำอมฤตจนทำให้ร่างกายคืนสภาพเป็นเด็ก ซึ่งเบนก็พยายามใช้พลังของ Heat Blast ตัวน้อยเพื่อพยายามสู้กับ Hex ที่ได้รับน้ำอมฤตและถึงจะดูไม่ได้ผล แต่เบนก็ปล่อยการระเบิดของพลังงานออกมาทำให้ Hex ได้รับผลข้างเคียงจนกลายร่างเป็นเด็กทารกและชามแคสเตอร์ก็มารับตัวเขาไป ในภาค Alien Force Hex ปรากฏตัวออกมาเพียงเล็กน้อยในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 41 ชื่อตอนว่า Time Heals เกวนแอบเข้าไปในบ้านของ Hex เพื่อขโมยคัมภีร์ออกมา และใช้มันเดินทางข้ามเวลาไปยังอดีต เพื่อเตือนไม่ให้เบนและเควินพยายามแทรกซึมเข้าไปใน Omnitrix แต่การกระทำของเธอกลับทำให้ Hex นั้นยึดครองโลกได้แต่เฮกซ์ก็รู้ว่าอนาคตจะเปลี่ยนไปเพราะเกวนจึงพยายามขัดขวางไม่ให้เธอกลับมาแก้ไขอนาคต แต่หลังจากการต่อสู้กับชามแคสเตอร์และเควินที่ถูกครอบงำ เกวนก็ปล่อยเบนที่ถูกขังและกลับมาแก้ไขอนาคตให้เป็นปกติดังเดิม ในภาค Ultimate Alien Hex ได้ปรากฏตัวอีกครั้งในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 45 ชื่อตอนว่า Enemy of My Frenemy โดยเขาจับเกวนขังไว้ในฟองสบู่ ระหว่างที่เกวนพยายามจะขโมยหนังสือเวทมนต์ของ Hex แต่เขาก็ปล่อยเธอเมื่อได้ยินเหตุผลที่แท้จริงว่าเกวนต้องการจะไปช่วยชามแคสเตอร์ในเลเจอร์โดเมนแต่ Hex ก็ไม่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยมากนัก เพราะเขามองว่ามันเสี่ยงเกินไป เขาจึงให้เกวนเอาหนังสือไปได้และปล่อยให้เขาอยู่อย่างสงบก็พอ ในภาค Omniverse Hex ได้กลับมามีบทบาทมากขึ้นในฐานะศาสตราจารย์และอาจารย์ในมหาวิทยาลัย Kraken University ในซีซั่นที่ 7 ตอนที่ 63 ชื่อตอนว่า Charm School Hex ที่กลับใจแล้วถูกโจมตีโดยชามแคสเตอร์ที่บุกไปยังห้องสมุดที่ Hex ดูแลอยู่ และเสกให้เขาเป็นโทเทม เพื่อที่จะใช้หาไม้เท้าเวทมนต์ของเขา แต่ก็ทำไม่สำเร็จจนทำให้ชามแคสเตอร์ถูกส่งกลับไปยังเลเจอร์โดเมนและเกวนก็ได้รับช่วงต่อหน้าที่ดูแลห้องสมุดของ Hex ต่อมาในซีซั่นที่ 8 ตอนที่ 75 เกวนถูกเสกให้เป็นโทเทม และได้เจอกับ Hex ในรูปโทเทมที่พูดและเคลื่อนไหวได้ ซึ่งถูกจับไว้ในกระเป๋าเวทของชามแคสเตอร์ด้วยกันกับแอดวิเทีย คนที่ฆ่าน้องชายของเขา และดาร์คสตาร์คนที่หักอกหลานสาวของเขา จึงทำให้ทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา และด้วยความช่วยเหลือของเกวนและเบนทำให้พวกเขากลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่ชามแคสเตอร์กลับโดนดูดเข้าไปในกระเป๋าของตัวเองแทน เฮกซ์จึงได้แต่รอวันให้ชามแคสเตอร์กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขา และสุดท้ายในซีซั่นที่ 8 ตอนที่ 78 ชื่อตอนว่า The Most Dangerous Game Show Hex มีบทบาทเล็กน้อยโดยการปรากฏตัวในรูปกลุ่มควันก่อนจะเตือนให้คนที่พูดอยู่ในห้องสมุดนั้นเงียบเสียงลง ความสามารถของ Hex Hex นั้นมีความสามารถมากมายทั้งจากตัวเขาเอง ไม้เท้าและเครื่องรางอื่นๆ เช่น การลอยตัว การควบคุมพลังงานมานา การยิงลำแสงพลังงาน การสร้างเกราะป้องกันตัว การแปลงสสาร การควบคุมธาตุต่างๆ การให้ชีวิตแก่วัตถุ การเคลื่อนย้ายตัวเองและคนอื่น เยอะจริงๆ เกรดเล็กเกรดน้อยที่พลังเวทของ Hex ไม่ออกมาเป็นสีชมพูเหมือนผู้ใช้เวทคนอื่นๆ เป็นเพราะพลังความชั่วร้ายของเขา และใบหน้าของ Hex นั้นไม่ได้มีลวดลายมาตั้งแต่กำเนิด หรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนื่องจากเป็นรอยสักนั่นเอง และก็จบกันไปแล้วครับกับเรื่องราวของ Hex นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่อง Ben 10 นะฮะก็สามารถ request มาได้ว่าคลิปต่อไปนั้นอยากให้ทำประวัติอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ dream ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไป